ธิดาวานรเรตติ้ง เรื่องราวกำลังสนุกสำหรับละครก่อนข่าวภาคค่ำธิดาวานรตอนนี้ทำเรตติ้งได้ดีมากเลย ทำเอานักแสดงในเรื่องนี้นั้นต่างดีใจและภูมิใจในการแสดงของตัวเองกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เข้มข้นและมีเรื่องให้ลุ้นทุกตอนเลยทีเดียวสำหรับละครก่อนข่าวภาคค่ำธิดาวานรที่ EP ล่าสุดทำเรตติ้งได้ไปถึง 5.5 ข้อมูลวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ทำเอานางเอกสาวดาวรุ่งมาแรง ปิ่นชรินพรเงินเจริญยิ้มแก้มปริภูมิใจกับผลงานละครเรื่องแรกและอยากขอบคุณแฟนๆที่ติดตามเป็นที่สุด โดยปิ่นเปิดใจว่าดีใจภูมิใจ และมีความสุขมากจริงๆ ที่ทำให้ทุกคนชื่นชอบละครเรื่องธิดาวานร ซึ่งเป็นผลงานละครเรื่องแรกของปิ่นขณะนี้ปิ่นก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ให้โอกาสกับปิ่น รวมถึงแฟนละครด้วย และมี feedback เข้ามาหาปิ่นตลอดไม่ว่าจะเป็นใน Instagram หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆ ก็ส่งไลน์ส่งข้อความเข้ามาถามมาแซว ทุกข้อความนั้นปิ่นได้อ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ปิ่นมากเลย อย่างไรปิ่นก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามละครธิดาวานรต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเรื่องความเข้มข้นจะยิ่งมีเพิ่มขึ้นทุกวัน พนาจะตามหาแมงกะเลีย เจอไหม การผจญภัยของพวกเขายังไม่จบ แต่จะยังมีเรื่องสนุกเพิ่มมากขึ้น มาชมละครไปด้วยกันนะคะ ปิ่นจะติดตามชมพร้อมกับทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะ ติดตามชมละครธิดาวานรทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 และ Facebook Live ช่อง 7 HD หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv